สวัสดีครับพี่น้องท่องเบสถนนครับโอ
สวัสดีค่ะพี่น้องน้องนุ่นธิดาพรสายรักค่ะ
้ ป้าบริถ่ายคลิปแนวนี้แบบโดนครับพี่น้อง
แม่นค่ะพี่น้องคุยกันห้องเบสดีว่าคิดหอดพี่น้องเด้ว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเนี่ยเพราะเขาบ่ว่างเลยนะคะ ทุกคนเวลาจะจับโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีนะคะต้องขออภัยหลายๆสำหรับผู้ที่รอเนาะทุกคนกับทา EP ต่อไปของทนห้องเบสยูเดอร์ว่าสั่นยังไม่มีเวลาค่ะวันนี้ก็มีเวลาเรียบร้อยแล้ว
แม่นแล้ว ตอนนี้ก็บ่มีเวลาคือเก่าครับเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งรำบวงสรวงไปอยู่วัดป่าปากโดมครับพี่น้อง
แม่นค่ะเพิ่งเสร็จเลยบัดมา
แม่นครับตอนนี้คือเฮาสิรีบตอนนี้
ตอนนี้บ่ายโมง
บ่ายโมง 23 นาทีแต่ว่าเฮาต้องฮอดงานอยู่บุรีรัมย์ตอนนี้อยู่อุบลครับ
23 ก่อน 8ก่อน6 โมงแลง
ก่อนฮอดงานบุรีรัมย์ก่อน6 โมงแลงครับพี่น้อง
เพราะว่างานเราเริ่ม6 โมงแลง
แม่นครับก็คือตอนนี้ที่พี่น้อง
อันนี้คือกับเขาแม่ยาเตรียมให้นะคะ
แนวกิน
มีข้าวเหนียวกับไอ้ ยังกอดทอดปลาแห้งที่พี่เฟนขอบคุณพี่เฟนนะคะ
แม่น
พี่เฟน
ขอบคุณพี่เฟรนมากๆเลยนะครับ
เอาปลาแห้งมาฝากน้องนะคะแซ่บๆค่ะพี่เฟนแม่เล่าถอดให้กินแล้วนะคะ
โอ้ยอย่าครับแห้งเลยเด้อลูกน้อง
ท้องโอเป็นคนขับรถพี่น้องจวดเป็นจวดนะคะ
พี่น้องสิแปลกใจแห้งว่าเป็นหยังเรื่องคือเดี๋ยวมาถ่ายคลิปเนี่ยนี่เวลานั่งรถนะครับ
เออ
ตอนนี้เขาได้โซเฟอร์ใหม่ครับ ทองโอทับถนนครับ นี่แหละครับพี่น้องผู้อยู่หลังพ่วงมาลัยครับปกติมีท่องกี่น้ำนั่งทั้งคางนะครับ
ท้องกี่บ่ได้มาท้องกี่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นไข้นะคะ
เป็นไข่ครับพี่น้องก็เลยบ่ได้
ทุกคน น้องก็อยากมานำวสันที่เรียกว่าสิมาผลปรากฏว่าไข้บ่ลงจักเทื่อ
แม่นครับก็เลยบ่ได้มา
น้องก็เลยบ่ได้มานำนะคะ
ระหว่างเดินทางนี่เราก็สิหากินข้าวไปนำทางเอาครับพี่น้องคือ
ใช่แล้วใครโทรมาหาที่รัก
ผู้ใดโทรมาเนาะแป๊บนึงได้เห็นบ่พี่น้องว่าหันห้องก็ออกมาจากวัด
เนี่ย
ข้าเจ้าโทรมาสั่งสายพิน <laughs> ครับได้เงินแล้วครับพี่น้อง
ต้องหาเงินทุกทางนะคะพี่น้อง
แมน
อะไรที่ทำได้เงินเราเอาหมดนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นงานที่บริสุทธิ์นะคะ
แมนบริสุทธิ์ป้า
เป็นงานที่บริสุทธิ์ทุจริต เอ้าบ่แม่น <laughs> บ่บริษัทสุจริตบ่แม่นทุจริต
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เล่นมุกวะจะสอบเล่นมุกวะ
ขอโทษพี่น้อง ไปเปล่าอะไร
ได้อิหยังมากินเนี่ยนี่ว่าหันที่ดาพรซื้ออิหยังนี่เมียง
ซื้อเมียง
ว่าหันที่ดาพรซื้อเมียง นี่อันนี้ก็ทอดปลาแห้งครับ
แล้วมาถามขายให้แม่อีหลาซื้อซอยเมียได้ลูกว่าซั่นเอามาจากชุดหนึงก็เลยว่า
ถือใจที่ดาพรคักแล้วบอกเรื่องสื่อเกี่ยวกับมันของมักของดอง
ไม่มันเป็นสมเลยเนี่ย
เอาเหรอ
ยายไล่เคยเห็นให้กินอยู่กินกับใบบักยม
เธอจะไปเฮ็ดกินเด้อ นะครับพี่น้องตอนนี้เขากำลังเดินทางออกจากวัดป่าปากโดมนะครับผมเพื่อเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอหนองหงส์ครับพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเบิ่งบรรยากาศการขี่รถ
อำเภอหนองหง พี่น้องมา เคยเห็นหมักเดือปะ
บักเดือ
หมักเดือเขามากินกับเมียงอันนี้เป็นเมียงอันเมียงคาเมียงตะไคร่ไหม
อะไรปะ
อร่อย
โอ้โหว้าว
อันนี้ก็เป็นกล้วยดิบ
ไว้ดิบ เสื้อสอบ
เดินทางก่อนพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
โอเคครับพี่น้องไปครับพี่น้องครับผมไปครับนี่นะครับผมพี่น้องเป็นบรรยากาศ เทิงรถครับพี่น้องตอนนี้ท่องโอ เป็นคนขับให้ครับผมน้องไส้ ครับนี่ครับเสบียง อาหาร อันนี้เป็นผ้านคู่ครับผมอันนี้เป็น หมองไว้หมองผ้าห่มครับสุดทั้งหลังเป็นอันนี้ก็เป็นพินครับติด รถมาไว้นำเป็นพิน ติดรถมาไว้ครับพี่น้องอันนี้เป็นเงินติบนี่ถาดไข่โอกไข่อ้อกระเป๋าโน้ตบุ๊ก
พ่อของเฮานี่ของหลายแฮงพี่น้อง ตอนแรกนุ่นขี่รถเก๋งนุ่นกับว่านุ่นพ่ออยู่เด้พ่ออยู่นี่คือนั่งในผู้เดียวคือคนขับ
พออยู่อ่ะ
วันนี้ <laughs> นุ่นก็เลยคือว่าอุ้ยเอารถตู้ดีกว่าสินะมันอาจจะแบบว่าอุ้ยพื้นที่คนนั่งหลายของเยอะ เอาไปเอามาพี่น้องก็ตามที่เห็นล่ะค่ะ
ตามที่เห็นแหละครับมุนอับหยับ <laughs> ลุยครับพี่น้องนี่คือรถหาเงินเท่าครับพี่น้องไปครับผมลุยนะครับพี่น้องเป็นการ บรรยากาศการกินทั้งบนรถครับ อันนี้กินยังนี่
เมียง
กินเมียงป๊าดพี่น้อง โอ้ยหอมกินปลาแดก แพ้ผู้สาวกินเมียงเป็น
<laughs> แบบแซ่บ
ป๊าดคือท่าทางเลยวะ
เอ้ยแบบแซ่บเลย
อะไรวะ
อันนี้บอกเดือ
เอากินเบิ่ง ป๊าดเสียงปอกไหมน้ำมันฟงฮอดใส่ตา
<laughs> ใบบักยมใบบักยมก็กินได้เด้พี่น้องบ่กินได้บ่แม่นว่ากินได้แต่หน่วยมันเด้
ครับ ใบบักยมครับ ใบบักยมก็กินได้ป๊าดน้ำลายไหล
พี่น้องเบิ่ง
ว่าที่แรกว่าสิพาไปกิน KFC บ่ฮอดพี่น้อง
หิว
หิวก่อน
นี่พี่น้อง เฮ็ดงานเลยเมื่อยนี่สวงเลย
ที่สุดแม่นบ่
ปลาแดกกินปลาแดกแบบหอม
หอม
ชื่นใจ
ถึกใจครับคุณ มึงพี่น้องอันนี้ยังกล้วยบ่
อันนี้
แต่ผู้ชายกินเมียงได้วัน
<laughs>
นั่นปั้นเขาใส่น้ำไม่ดี
ก็บอกกินข้าว
เอาบ่
กินไหม
เขาท้องบ่ค่อยดีนะ
เอา
แต่ว่าเธอ
แบบ
เขาท้องบ่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเธอท้องกันดี
ช่องเบส
อะไร
<laughs>
สตันไปเลยหนึ่งวิ
พี่น้องมือน่ะมือไปย่างกาซาดเนาะ พ่อกับย่างน้ำกันเนาะย่างอะไรกับย่างน้ำกลเนาะ
ใช่ แมน
ลองเบาหยอกเล่านะ แม่ ขอเอารูปแม่มาสั่น
เอาโหลดเนาะ
เอาโหลดแล้ววะ
<laughs> เป็นได้พี่น้อง ดีปะ
วันนี้เราก็ขึ้นข้าวนึงแต่งตะก่อนแล้ว
<laughs> แต่สก่อนนะสันเนาะ เนาะเราเห็นยายสวยเลี้ยงบักรอบบี้เนาะเลี้ยงเลี้ยงปานไข่ในหินเนาะ
เราไปอยู่ดีกินดีเด้อ
โอ้ยอ้วนเป็นหมูหน่อย
ทุกมือนี่แบบอ้วนพี่น้อง ออกมาเฮ็ดงานมือสองมือสิกลับไป
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ้วนกว่าเก่าหลาย
กินหลาย
ตอน ไม่งั้นเขาเลี้ยงมาแบบดี
เลี้ยงดีแห้งพี่ เบิ่งหมาก็ฮู้เลี้ยงคนนี่โหดกว่านี้อีก
เลี้ยงคนนี่บ่พี่น้อง
บ่ต้องสืบ
บ่ต้องสืบนะคะเราเฮ็ดกับเขาไว้นี่กินสามหมู่บ้านก็บ่เบิดนะคะ
<laughs>
เราอยากจะถูกเราบ่อิ่ม
แต่กี้ครูบาหลายได้อยู่วัดเดี๋ยวนี้ครูบาบ่มีบ่ได้เฮ็ดเต็มสต็อกอยู่แนวกิน เอาให้ธิดาพรกินไปนำทางสักก่อนครับพี่น้องโอ้ยน้ำลายเหงยโอ้ยโอ้ยไปตอนนี้ยิ้มแล้วพี่น้องนั่งเฮ็ดเอ็ดเปียดอยู่ เดี๋ยวสถานีต่อไปเฮาสิไปหาจอดปตท.แล้วก็ไปซื้อไก่ KFC กันครับ
ไป ไปกิน KFC
ไปกิน KFC เลยซื้อมาให้ท้องโอนำกินไปนำทาง ปั่นข้าวเหนียวไปบ่มีท้องกี่ก็บ่มีคนป้อนเด้อป้อนเอง <laughs> นะครับพี่น้องตอนนี้เปื้อไปแป๊บเดียวครับผม ป๊าดอิหยังเนี่ยเนาะบัดนี้ยายมีหยังในขนมโคก
ขนม โคก
มีหยังอีก
กล้วยทอดมันทอดผัดซี
ผัดซีอิ๊ว
อิ๊ว
ว่าขนมเยอะแยะ
แล้วก็ขนม มีถ้วยร้อนด้วย
ซื้ออิหยังเนาะนี่เนาะ
มีกล้วยด้วยมีของหวานด้วยมีขนมห่วนมีโอ้พี่น้อง
ว้าวเอ้าซื้ออิหยัง
ไอ้นุ่นเพิ่นซื้อโอเลี้ยง
อุ้ยมีกาแฟโบราณด้วย
นี่เด้ โอเลี้ยงก็มีกาแฟโบราณด้วยแหละเอา
เออ
ไป เปิดห้องไปนี่เปิดอันนี้ห้องไปเลย มันยังในรอบนี้
อยู่ครับ
ไม่เรื่องวุ่น
นี่มันกาแฟโบราณนี่ดิโอ
นี่ครับไป
แม่นอยู่แม่นอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็สั่งโอเลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยว่าหั่นก็ว่ามันเฮ็ดสิเฮ็ดที่หยัง <laughs> สั่งโอเลี้ยงไปแล้วเดี๋ยว
ทำไมอยากกินโอเลี้ยงนะ
รอ
อุ้ย ตังอยู่ไหนอะ
ตังอยู่พี่ตังอยู่พี่ นี่ได้แล้วครับพี่น้อง
โอ
โอเลี้ยงมื้อนี้โอเลี้ยงเด้มื้อนี้โอเลี้ยงนี่เห็นบ่ลงไปเอาให้พร้อม20 บาทเองว่าหั่น แซ่บบ่ยาย
อร่อย
เบิ่งแนวกินโอ้ยเต็มไปเบิดอยู่ทั้งล่าง
อร่อยมาก
เอากินกินให้กินนี่นะครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิกินข้าวครับผมพี่น้องได้ผัดไทยครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวโอ้ผัดไทยว่าแต่ผัดซีอิ๊วครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องชีวิตนักร้องนั่งล่ำ มือพิณ นี่แหละครับเลือดศิลปินก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
ได้แล้ว
กินบนรถ นอนบนรถ ครับ กินครับแต่บ่ผู้เฒ่า แต่บ่ มึงพี่น้องข้าวเหนียว จะแซ่บจะแซ่บเดินทางไปพร้อมกินไปพร้อมขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาละครับพี่น้องตอนนั้นก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะขอบรรทมก่อนนะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ต้องเป็นทับถนนนุ่นน้อย Official ด้วยนะครับผมพี่น้องวันนี้ก็ขอเดินทางก่อนครับผมคลิปต่อไปเสียดียังไงกับฝากติดตามนำเลยเด้อครับพี่น้องครับผมวันนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ครับ